มากินกันเนี่ยแค่ว่า
สวัสดีค่ะ Eeds Channel สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกค่ะพี่ตุ้มนะคะจำได้ไหมที่เราไปเที่ยวด้วยกันที่ชุมพร เดี๋ยวพอดีพี่ตุ้มมาธุระสุราษฎร์นะแล้วเดี๋ยวพี่ตุ้มก็กำลังจะกลับนะคะไปทำงาน ก็จะพาพี่ตุ้มมา ทานกาแฟที่กาแฟในบ้านนะคะซึ่งตรงนั้นเขาจะเป็นศูนย์เขาเรียกอะไรอะป่าเมซอนเมืองของภาคใต้นะคะเขาเรียกว่าชุมชนลีเลสนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปเจอที่ร้านกาแฟค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะคะทุกคนเนื่องจากว่าทางในบางนี้มันคดเคี้ยวนิดหนึ่งนี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตรงนี้พอคนโค้งนี้ไปทุกคนจำได้ไหมคะที่เคยพามาเที่ยวตลาดน้ำประชารัฐนะคะแต่เราจะพ้นจากตรงนี้ไปเนาะนะคะให้ดูว่าทางมันจะคดเคี้ยวแบบนี้ นี่ตลาดน้ำประชารัฐอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปากทางเข้าร้านเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะแต่ตอนนี้พระพิรุณโปรยปลายอีกแล้วค่ะจะได้ไปถ่ายรูปกันไหมเนี่ย นี่ไงเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาจ้า
ไป
นี่แหละ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ นี่ เขาเรียกว่าชุมชนท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็คือชุมชนลี late นะคะนี่ค่ะป่าในเมืองบ้านห้วยซับนะคะโอเค ขับเข้าไปเลยค่ะ แสดงว่าวันนี้อิจะพาทุกคนไปเดินใน เขาเรียกป่าชายเลนไม่ได้เพราะฝนมันตกเพื่อนๆเห็นไหมคะดำปีๆเลย ดำปีๆเลย
พอดีนะ
ฝนตกแดดออกนะเนี่ย
แดดออก แต่เดี๋ยวน่าจะไปแหละน่าจะพัดผ่านไป
อืม ฝนตกแดดออก เรามีสมาชิกข้างหลังด้วยคนหนึ่งนะคะ ก็คือใบแก้วขับตามมาโน่นคันนู้นที่ตามหลังมา นี่ นี่ค่ะ รถอีเองแต่ว่าวันนี้ให้แก้วขับ เห็นไหมคะเห็นไหมทุกคนเห็นในกระจกไหม นี่โอเค
เข้ามาก็ใช้ได้อยู่
นี่คือสองข้างทางนะคะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะหรือว่าน้ำท่วมหรือน้ำทะเลหนุนนะคะมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมคะสังเกตเห็นไหมมีต้นจาก เนี่ยใกล้ถึงละ เดี๋ยวพอไปถึงร้านพี่ตุ้มลิฟไปทางขวานะกาแฟในบ้าน เนี่ยเนี่ยพอเข้าไปตรงนี้ก็คือจะใกล้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือน้ำจะขึ้นหนุนเต็มเลยล่ะนี่ไงก็ตรงเนี้ยคลอง คลองก็จะยาวไปเลยแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะไปออกทะเล เนี่ยเราอยู่ใกล้กับทะเลไม่เท่าไหร่นะถ้าขับรถขับไปได้คือประมาณไม่ถึงกิโลแล้ว ถึงทะเลนี่ค่ะคลองเห็นไหม น้ำละเออนี่ค่ะ
อืมก็รถจอด
ใช่อันนี้คือชุมชนลิเลเที่ยวป่าชายเลนนะคะแต่ของเราอะกาแฟในบ้านจะอยู่ทางโน้น ในบ้านจะไปทางโน้น ขวามือเนี่ยพี่ตุ้มเห็นทางไหมนี่ทางเขาค่ะอ่าโอเคไปทางนั้นเลยค่ะ
อ่ะ นั่นแหละกาแฟเนี่ย
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินได้เนี่ยค่ะป่าชายเลนถ้าเราจะเที่ยวไม่ตรงนี้นะ
ตรงนี้อ๋อ
อ่าใช่ แต่เราจะไปกาแฟในบ้านตรงนี้ค่ะ
เอาไหนแก้วอ่ะ
อะ
อ๋อนู่น
แก้วตามมาละ
อืมอืมอืม
นี่ค่ะกาแฟในบ้านอ่า โอเคเราถึงกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอลงจากรถก่อนเนาะ พี่ต้องไปกลับหัวรถมันเลยก็ได้เออ โอเคค่ะ
นี่ใช่ไหมกาแฟ
นี่ค่ะลงจากรถมาแล้วนี่เราก็จะมาเจอแผงโซลาร์เซลล์นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคน คือฝนมันจะตกแล้ว
ไปหลบหนูก่อน
นี่ ร้านกาแฟในบ้านเดี๋ยวรอแก้วก่อนฝนตก
หลบนี้ก่อน
ค่ะ
ทางโน้นหรือทางเนี้ย
ทางนี้เราก็ได้มาสั่งอาหารอยู่ตรงนี้ แต่รอแก้วแป๊บนึงแค่ ขับรถยังไงคะไม่ล้างรถเลย พับกระจกให้หน่อยค่ะ
รุ่นมือ
อัตโนมือค่ะ <laughs> ได้แล้ว อ่ะโอเค
เจียวไว้
ยังไม่มาไปเราเข้าไปข้างในก่อน สไลด์
สวัสดีค่ะ อันนี้
ใช่ ดูเค้กก่อนสิ แก้วหลังฉันสวยไหมดีค่ะ
มีอาหารด้วย
มีแตงโมทำไมอยากกินแตงโมเฉยจะนั่งตรงนี้หรือไปนั่งตรงโน้นไปนั่งตรงโน้นก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาสั่งปะ ค่อยมาสั่งโอเค ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
มีอะไรบ้าง
ต้มอะไรนั่นน่ะดูเลยเมนู มีโกโก้
น้ำอะไรเลยเหลือบรรยากาศ ไม่จะถ่ายวิดีโอไว้ไหม
ถ่ายวิดีโอ แก้วถือแล้วก็ถ่ายข้างหลังให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ยังชัดอยู่ไหม
ชัด นะสี
นี่ถ้าลงไปนะคะทุกคน
ไม่เหลือนะคะสงสัยจะโดนตอดหมด
ดิฉันน่ะเขาคงกินจนอ้วนเลยล่ะค่ะ เพราะดิฉันตัวใหญ่ ตายแล้ว อืม ค่ะ ตัวใหญ่มาก โอเคอาหารตาสิบบาทนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ แต่เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนี่ค่ะ นี่ไฮไลท์ กาแฟในบ้านค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ โอเค สองสาว เข้าไปละ โต๊ะเดิมอีกแล้ว วันนั้นมากะโอก็นั่งโต๊ะนี้แหละ เขาไม่เปิดแอร์ให้หรอ
เปิดเอง เปิดไหมเราก็เปิดเองเหรอ
โอเค ไหนรีโมทอ่ะ ต้อง ต้องเปิดแอร์เองนะคะ โอเค เขาจะมีของเก่าเยอะแยะเลย
ไม่ไงฝนหยุดแล้วอ่ะให้ถ่ายรูป
<laughs> เดี๋ยวกินกัน
ตอนใช่ใส่ก่อนนะเดี๋ยวปากไม่แดง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่ะ โอ้ย ใส่ก่อนนะ
แฟนมาแล้วนะคะทุกคนก็คือพี่ตุ้มสั่งอะไรนะ
ของพี่มักจะออโต้
มะเขือโต้นะคะ ของแก้วชาเขียวแล้วก็ของอินี่ค่ะ capuchino เย็นหวานน้อยมันๆแล้วก็นี่ค่ะ โอเค กินเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ ข้าวหมูทอดแล้วก็ ข้าวผัดทะเลไข่ดาวไม่สุกนะคะ กาแฟชาเขียวแล้วก็มัชเคียโต้นะคะอ่าดื่มค่ะ อ่ะสามแก้วโชว์หน่อยค่ะ หนึ่งสองสามจน ขออภัยค่ะ <laughs> โอเค ขออนุญาตไอ เหมือนมีคนนินทา
โอ้น้ำมันสวย
มาค่ะมาทานข้าวกัน เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนเพราะเดี๋ยวพี่ตุ้มต้องไป ชุมพร
แม่กับลูก
<laughs>
แต่นี่ภาพเผลอหรือเปล่าเนี่ยภาพนี้ภาพเผลอ
อันไหน นี่ดูท่านั่งนะทุกคน
ติดลูกเล็กเด็กแดงเต็มเลยนะเมื่อกี้นะ
อะไรนะ
ภาพ
อืม
ติดลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปอยู่
อะไรนะ
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังใช่ไหมก็ใช่ไงเออ อืม โอเค เผ็ด ค่ะจะขอกินก่อนนะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยพาเดินออกไปเที่ยวค่ะทุกคน
นี่ไงฝนเนี่ยฝนเริ่มหยุดแล้วเดี๋ยวก็ได้
เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะค่ะ เนื่องจากว่าโต๊ะมันต่ำอีก็เลยต้องนั่งแบบนี้ติดพุง ค่ะ
กดเอตัวนั้นน่ะ
ค่ะ นี่คือกาแฟไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมากินบานอฟฟี่กัน
อ๋อมันมีพัดลมด้วยแล้วทำไมลม
ใช่อีเปิดพัดลมเมื่อกี้พัดลมอ่ะอีเปิดไว้ หอมหอมปกติไม่กินกล้วยสดทุกชนิดนะคะแต่ถ้าแปรรูปเมื่อไหร่คือเก็บตัวกินไข่เก็บปลาไหลกินน้ำแกงค่ะ ไม่กินแตงกวาสดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่แปรรูปแตงกวากินค่ะ มาค่ะทุกคนบานอฟฟี่ร่วมสาบาน อ่ะแก้วนี่ค่ะให้คนถ่ายก่อนนะคะ
อาวุธ
อาวุธค่ะอ่ะ
ตอนเล็ก
พร้อมไหมคะสุพรรณีหนึ่งมาเร็วพี่ตุ้ม
เอาดิ
หนึ่งสองสาม
เอาก่อน ตอนนี้เหมือนครีมทั้งนั้น
บานอฟฟี่ค่ะ อืม
อร่อยไหม
ไม่หวาน โอเค
หอมกล้วยหอมนะ
ยังไม่เจอข้างในเลยอ่ะ
ไม่เจอกล้วยใช่ไหม
เจอแต่ครีม
เนี่ยเขาบอกว่าเราทำอร่อยนะเป็นคนที่ทำบานอฟฟี่อร่อยมาก ถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่ง โอเค
โอเคไหม
มาเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกค่ะ
ของฉันหมดแล้ว
ตอนนี้ทานเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู
ฉันหมดแล้วฉันขี้เกียจถือแล้ว
รอบๆแล้วแต่ ค่ะ โอเค ไปเดี๋ยวเดินไปทางนู้น เดินไปทางโน้นนะคะทุกคน อืมเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นกัน
พี่วิน
ใบจากไหมอ่ะ
เหรอ
ต้นในนั้นไหมอ่ะต้นกอจากต้นอะไรมาอ๋อเป็นพลาสติกเหรอ
เดียวพี่วิน
โอ้นี่นี่สวยเห็นไหมเร็ว
ใช
เออเปิดด่อกไฟต้องมาถ่ายจากทางนู้น
อืมอืมอืม
ไอ
เดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายนี้เพราะตรงโน้นไม่มีคน เราไปตรงโน้นให้เสร็จก่อน เดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาถ่ายตรงโน้นมันไม่มีคนเดี๋ยวมีคนเยอะ พอดีไม่มีคนนะคะก็เลยเดี๋ยว
นี่หน้าลอยกระทงเนาะในนี้เนาะ
รีบไปถ่ายก่อน ลอยกระทงมันก็วนอยู่ในนี้ นี่พี่ตุ้มนี่เรือตรงนี้ก็น่าถ่ายเห็นไหมทุกคนเห็นก็จับไหมคะ อืม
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 คิดว่าเปลี่ยนอัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
พี่ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
จริงอะเราจะได้ถ่ายรูปกันเลย
ใช่ นี่ก็จากทุกคนลูกจากไป
ถ่ายยังสวยแต่ว่า
ค่ะ
นี่เกิดไหนตกน้ำน้ำ
แก้ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
น้ำลึกกว่าไม่รู้นะ นี่ลูกจากเหรอ
ใช่นี่ลูกจากเป็นๆเลยนะคะทุกคน
ลูกจากที่เป็นผลไม้ใช่ไหม ที่เขากิน
ใช่
เออเขากินยังไงข้างในมัน
ออกเออนาน้องใจกับไอ้น้องพลอยให้เขาดู
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวที่จะเดิน มันจะเดินนะจะเดินตามไปนี้
บ้านหลังๆอ่ะอี
จะเดิน
อืมได้พี่วินไอของเมย์ที่ว่าเป็นชุดร้อยประตูนั่นพี่วินสอนให้แก้วกินหน่อยดิ ที่ว่ามันเร็วอะ
ของตุ้มตรงนี้
แล้วไอ้นั่นวันนั้นแก้วไป ลบมันมีมันลบหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมันต้องลงคอมใช่ไหม ไม่ลงนั่นเลยลงลงคอมนั่นเลยแล้วลงยังไง
มีห้องพักด้วยห้องพักเขาสวย อ่ะเอาไว้ดู นี่ค่ะทุกคน
เป็น เป็น มีลายอยู่แล้ว
พี่เสียวโทรศัพท์หล่นมาก
ใช่เสียวโทรศัพท์หล่นมากเลยนี่ค่ะห้องพักเขาสวยอ่ะพี่ตุ้มเดินไปค่ะเป็นนางเอกมิวสิกค่ะ อันนี้ค่ะ โอเค นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะบอกไว้ก่อนเอาลง YouTube นะ โอเค โอเค เดี๋ยว
อ๋อ นี่ไงต้นนี้ไหมต้นจากต้นอะไร
ไม่ใช่นี่ต้นกกปะ ไอ้ต้นอะไรนะต้นธูปอ่าที่เขาปักอันเนี้ย เออนั่นแหละ
เอาไหมถ่ายไหม
ถ่ายค่ะอ่ะพี่ตุ้มขึ้นไปก่อน
ถ่ายทางนี้ดิมาต้องทางนี้ดีกว่าจะได้ถึงกาแฟในบ้าน
อ่าได้
เอากระเป๋าวาง
เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะบันทึกรูปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ้มขึ้นบนนี้ก่อน เห็นนางแบบ
น่ากลัวแบบเออเกือบหล่นน้ำแล้ว ลงเลย
เดินกลับ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไหนประตูไหนเอาประตูนี้ก็ได้
ประตูนี้ดีกว่า
ตัวนี้อ่ะ
ประตูนี้ ค่ะทุกคนก็
เฮ้ยบอกน้องอย่าขึ้น
นี่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ลูกขึ้นไปมีผึ้งค่ะมีผึ้งมีผึ้งเอาลงมาเร็ว นั่นแหละคันนั้นเลย นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ลงไปลูกลงไปเร็วอันตราย ก็ เมื่อกี้ตรงที่ตรงนั้นนะมีผึ้งอะนะคะก็บอกเขาก็โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็คือแค่นี้นะคะคลิปสั้นๆพาเพื่อนมา cafe ค่ะก็คือกาแฟในบ้านนะคะ ก็ลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศของ ร้านกาแฟในบ้านนะคะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะโอเคทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยแก้วบ๊ายบายปิดคลิปค่ะ ก่อนกลับนี่ลิงสแมเห็นไหม เขาอุ้มลูกด้วย น่ารักมากเลย ลูกนั่งเฉยๆก่อนนะ โอเคน่ารักมากเลยค่ะ โอเค โอเค ไม่ได้ทำอะไรลูกไม่ได้ทำอะไร โอเค